อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตดวงชะตาและคลิปใหม่ๆช่องแม่หมอกุลปาลีนะคะ
แม่หมอกุลปาลีสวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการทำนายดวงชะตาในช่องแม่หมอกุลปาลีกันนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำนายดวงผู้ที่เกิดราศีธนูประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ แม่หมอก็ก็ต้องบอกว่าแม่หมอเป็นตัวแทนในการจับไพ่อาจจะจับไพ่ได้ตรงหรือไม่ตรงกับแต่ละบุคคล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าอยากดูแบบแม่นยำแนะนำให้ดูส่วนตัวที่ ไลน์แอดที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยค่ะ พร้อมแล้วเรามาฟังกันเลยนะคะ เดือนนี้ค่ะ ชาวราศีธนูนะคะไพ่หน้าสวยค่อนข้างเยอะเลยนะคะอ่ะถือว่าเดือนนี้นะคะโดดเด่นมากๆตัวตนไปในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสดีๆทางหน้าที่การงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการงานนะคะ ที่จะได้รับงานใหม่หรือโอกาสด้านการงานใหม่ๆ โอกาสที่จะได้โปรเจกต์ใหม่นะคะ มีผู้ใหญ่ มีใครหลายๆคนคอยหยิบยื่นคอยสนับสนุนส่งโอกาสให้คุณได้สม่ำเสมอนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องตำแหน่งการเงินนะคะอ่ะ นอกจากจะมีคนสนับสนุนแล้วการเงินก็ยังบอกว่าอาจจะได้เงินคืน ได้เงินจากแหล่งเดิมแหล่งเก่าเพื่อนเก่านะคะ หรือว่าใครที่เคยทำกิจการค้าขายในที่เก่าที่เดิมหรือลูกค้าเก่านะคะ ก็มีโอกาสที่จะกลับมาช็อป มีโอกาสที่จะกลับมามอบเงินมาสนับสนุนให้คุณได้ในระยะนี้ เพราะฉะนั้นนะคะ เดือนนี้สามารถติดตามลูกค้าเก่าได้เลยนะคะ หรือใครที่เอ่อเพิ่งจะเริ่มต้นใหม่ๆ ก็ลองปรึกษาเพื่อนหรือคนคุ้นเคยที่เคยทำงานร่วมกัน อันนี้ก็จะดีจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามานะคะ ส่วนตำแหน่งการงานเองไพ่สวยมากนะคะ ไพ่สวยเลย มีโอกาสฉลอง มีโอกาสโปรโมทขาขึ้นนะคะ คุณจะได้รับความร่วมมือจากเพื่อนนะคะ หรือเจอบุคคลที่สามนะคะ มีการแนะนำการงานมาให้ คนที่ไม่มีงานตกงานอยู่ก็จะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนเพื่อแนะนำงานให้ หรือคนที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ก็มีคนคอยผลักคอยดันนะคะ ค่อนข้างที่จะดีมีความสุขเลยนะคะ และคนที่ทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินขายฝากซื้อมาขายไป ช่วงนี้มีเกณฑ์ทำกำไรนะคะ ช่วงนี้มีขาขึ้นมีเกณฑ์ทำกำไร ได้รับเงินโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกค้าเก่า เพื่อนเก่าคนเคยคุ้นเคย ก็จะแนะนำโอกาสดีๆ แนะนำในเรื่องของการค้าขายตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องความรักค่ะใช้ได้นะคะ ความรักก็โอเคค่ะ ได้แฟนดีแฟนมีเสน่ห์นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังความหล่อแซ่บของแฟนหน่อย ระวังความมีเสน่ห์ ความเจ้าชู้ก็มีเรื่องให้ปวดหัวเล็กๆน้อยๆแต่ก็อย่างว่านะคะ เราก็ได้แฟนที่หล่อดีมันก็เลยดูดีนะคะ ช่วงนี้ก็ความรักเป็นที่น่าอิจฉาสำหรับคนโสดจะได้เจอคนทรงดีๆนะคะ เข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยนะคะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วก็อย่างที่บอกก็อาจจะต้องระวังความมีเสน่ห์ของแฟนไปเตะตาคนอื่นๆ ไปเตะตาแฟนชาวบ้านได้นะคะ อันนี้ต้องระวังเนาะ ส่วนในตำแหน่งอื่นๆนะคะ ก็สุขภาพนะคะ สุขภาพระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ ทำงานหนักนะคะ ระวังพวกข้อมือนะคะอ่ะแล้วก็เดินทางระวังพวกอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เดินทางไกลไปไหนต้องระมัดระวังนะคะเนาะ ก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วกัน เพราะว่าไพ่งานก็ขึ้นด้วยในในเรื่องของโอกาสดีๆก็เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะในเดือนนี้เนาะ ก็อย่าลืมค่ะ คนที่ดูดวงคือคนรอบคอบ เพราะความไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอกุลปาลีด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ